ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน คนไทยกับความเชื่อเป็นสิ่งที่อยู่คู่กัน โดยเฉพาะความเชื่อเรื่องพญานาค ถือได้ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผูกพันกับวิถีชีวิตคนไทย มีหลายสถานที่ที่มีการสร้างรูปปั้นพญานาคขึ้นมา ซึ่งแต่ละที่ก็มีความสวยงามแตกต่างกันออกไป คลิปนี้จึงขอมาตามรอยความเชื่อ เก้า สถานที่แห่งศรัทธา ตามรอยพญานาคอันศักดิ์สิทธิ์กันค่ะ มาเริ่มกันที่สถานที่แรก ป่าคำชะโนด หรือวังนาคินคำชะโนด ตั้งอยู่ในอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี เป็นเกาะที่ปกคลุมไปด้วยต้นคำชะโนดสูงใหญ่ เชื่อกันว่าที่ป่าคำชะโนด เป็นที่อยู่อาศัยของพญานาค สะพานที่ข้ามไปยังคำชะโนดนั้น มีความเชื่อว่าคือจุดเชื่อมต่อกันระหว่างเมืองบาดาลและโลกมนุษย์ค่ะ สอง ถ้ำนาคาอุทยานแห่งชาติภูลังกา ตั้งอยู่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่เพิ่งจะถูกค้นพบได้ไม่นาน และโด่งดังไปทั่วประเทศ เพราะมีการค้นพบหินตามผนังถ้ำที่มีเกล็ดเหมือนพญานาค และยังพบส่วนหัวที่เหมือนกับพญานาคใกล้ๆบริเวณถ้ำอีกด้วยค่ะ สาม วัดภูมโนรม วัดสวยที่ตั้งอยู่บนยอดเขาของอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร ที่นี่เป็นที่ประดิษฐานพญาศรีมุกดามหามุนีนีนปาลนาคราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวมุกดาหารและพื้นที่ใกล้เคียงให้ความเคารพนับถือนั่นเองค่ะ สี่ แก่งอาหงจังหวัดบึงกาฬ ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง บริเวณวัดอาหงศิลาวาส ที่อยู่หมู่บ้านอาหง ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นจุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขง เรียกว่าสะดือแม่น้ำโขง ชาวบ้านเชื่อว่าบริเวณนี้เป็นวังบาดาลของพญานาค ตามตำนานเล่าสืบต่อกันมาว่า ถ้ำใต้น้ำและโขดหินใหญ่ อยู่บริเวณทางฝั่งประเทศลาว จะเป็นที่ชุมนุมของเหล่าพญานาคในวันออกพรรษาค่ะ สถานที่ที่ห้า วัดป่าคลองสิบเอ็ด จังหวัดปทุมธานี หรือวัดคำชะโนดสอง ซึ่งมีความเชื่อกันว่า ที่วัดแห่งนี้มีพญานาคทำหน้าที่ปกปักรักษา ทำให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยว แวะเวียนกันมากราบไหว้ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างไม่ขาดสายค่ะ สถานที่ที่หก อุทยานพญานาคปราจีนบุรี หรือพุทธอุทยานหลวงปู่สด วังพญานาคศรีตระกูล ตั้งอยู่ที่อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี อุทยานแห่งนี้เกิดจากนายณรงค์เพียรผักแว่น ช่างปั้นงานศิลปะฝีมือเอก ได้เกิดนิมิตเห็นหลวงปู่สดลอยอยู่กลางบึงน้ำ จึงปั้นรูปปั้นหลวงปู่สดประดิษฐานอยู่กลางบึงน้ำ และต่อมาก็ได้สร้างพญานาคอีกสี่ตัวค่ะ เจ็ด พระยาศรีสัตนาคราช ที่จังหวัดนครพนม มีความเชื่อว่าพญานาค คือผู้ดูแลปกปักรักษาแถบลุ่มน้ำโขง ตลอดจนรักษาพุทธศาสนา รวมถึงองค์พระธาตุพนม จึงทำให้มีการสร้างองค์พญาศรีสัตนาคราชขึ้น ซึ่งหล่อด้วยทองเหลืองค่ะ แปด สระมุจลินวัดพระธาตุบางพวน จังหวัดหนองคาย สระมุจลินหรือสระพญานาค สถานที่ที่เชื่อกันว่าเป็นสระน้ำพญานาคศักดิ์สิทธิ์ มีการสร้างรูปปั้นพญานาคเจ็ดเศียรไว้กลางสระ มีตำนานเล่าว่าเกิดปรากฏการณ์ประหลาด มีสายน้ำพวยพุ่งออกมาจากพื้นดิน ซึ่งเชื่อว่านี่คือปากปล่องภูพญานาค ที่เฝ้าปกปักรักษาพระธาตุบางพวนค่ะ สถานที่ที่ เก้า วัดถ้ำวังผาพญานาคราช ตั้งอยู่ที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี เป็นที่ร่ำลือกันว่า ที่นี่คือที่อยู่ของนาคี โดยมีการค้นพบถ้ำใต้หินขนาดใหญ่ในลำห้วยหมาก ที่เชื่อกันว่าเป็นถ้ำของพญานาค และถูกแผ่นหินจำนวนมากถล่มมาปิดปากถ้ำ และจมอยู่ใต้น้ำมานานหลายร้อยปี จะมีจุดเดินไปนมัสการรูปปั้นท่านมุจลิน พญานาคเจ็ดเศียร ที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นบริวารมาคอยปกปักรักษาพญานาค ตรงบริเวณประตูก่อนลงสู่บันไดสวรรค์ค่ะ